มาครับทุกคนและนี่คือขนมน้ำตาลครับ ขนมโกโกวาจากซีรีส์เกมปลาหมึกทำง่ายได้ด้วยของบ้านๆแค่ 2 อย่างเลยครับ Let's get it ขนมน้ำตาลหรือว่าขนม Dalgona เราจะทำขึ้นมาจากน้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะพูนๆนำเขาไปตั้งไฟกลางค่อนอ่อนที่เดิมทีเราก็จะใช้ตะเกียบในการคนนะครับ ปล่อยทิ้งไว้จนขอบของน้ำตาลเขาเริ่มละลายใสๆแบบนี้ ก็คนเขาจนกว่าน้ำตาลจะกลายเป็นสีเหลืองทองใสดี ทีนี้ก็ปิดไฟพร้อมเตรียมใส่วัตถุดิบลับนั่นก็คือเบกกิ้งโซดาลงไปเลยครับ ปริมาณที่เราจะใช้อะมันจะแค่ปลายช้อนแบบนิดเดียวเลยนะ ที่แค่พอใส่ลงไปปุ๊บ เราก็จะได้ขนมน้ำตาลเนื้อเนียนสวยแบบนี้ออกมาแล้วครับ ตอนนี้ก็รีบนำเขาไปเทลงกระดาษไขรอสัก10วินาที เราก็หาอะไรแบนๆมาเกลี่ยให้เขาเป็นวงกลมขึ้น พร้อมเอาโมอะไรก็ได้ปั๊มลงไป พอเขาเย็นตัวลง เราก็จะได้ขนม Dalgona ออกมาแล้วครับ วิธีการทำมันก็มีแค่นี้เลยฮะที่เพื่อนๆก็หาโมต่างๆ มาเล่นสนุกกันได้เต็มที่เลยนะ แล้วก็น้ำตาลเนี่ยมันร้อนมากก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ